สวัสดีทุกคนนะครับผมมาเจอกันอีกครั้งนึงครับกับผมป้อมนะครับนี่มารีวิวหนังกันนะครับ Army of the Dead นะเป็นหนังจาก Netflix นะครับผมที่ คุณภาพหนังสูง สูงโคตรๆเลยสูงแบบสุดๆสูงแบบไม่รู้สูงยังไงแล้วนะฮะ ประเด็นคือ หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้คนที่ถือเลื่อยเนี่ยต่อไปทำไม คนถือเลื่อยไม่ได้ใช้เลื่อยนะครับสปอยสุดๆเลย แต่เลื่อยนี่เอาไปตัดทางหนี โอเคนะเอาเข้าใจง่ายๆนะครับ ในหนังนี้ทุกคนตายห่าหมดเลยครับผม ยกเว้นไอ้เฮียนี่คนเดียว นัง ลูกพระเอกซึ่งไม่ใช่พระเอกหรอกตายก็ตายกัน ในหนังเรื่องนี้เนี่ยปูไปหลายเรื่องนะครับผมทั้งความสัมพันธ์ของพ่อลูกนะครับพ่อกับลูกนะครับผม ความสัมพันธ์ของกิ๊กนะครับกิ๊กกับ ตัวพระเอกนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ตายคนแรกเลยครับผม แล้วก็ เรื่อง โจรซึ่งผมมองแล้วว่ามันอัดแน่นเข้าไปทั้งหมดเลยแล้วก็มีความรักของซอมบี้นะครับที่มีลูกนะครับผม ก็เป็นอะไรที่รู้สึกแปลกใหม่แต่ประเด็นคือมันไม่ได้เล่าถึงเรื่องราวของซอมบี้ให้ชัดเจนมากกว่านี้คือเรารู้ว่าซอมบี้เนี่ย15นาทีแรกเรารู้เนี่ยซอมบี้หลุดมาจาก ตู้เก็บซอมบี้ รู้แล้วไงมันหลุดออกมาปุ๊บแล้วเราก็โดนตัดท้ายมาโดยที่เรารู้ว่า พระเอกกับกลุ่มพระเอกเนี่ยหนีรอดออกมาจาก ลาสเวกัสได้ สุดท้ายแล้ว ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานกันไป เราไม่ได้มีช่วงเวลาที่เราอินในช่วงเวลาของพระเอกที่หนีออกมาซึ่งเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นแอนิเมชันเพื่อให้เราดู แต่แน่นอนว่ามันออกมาช้าเกินไปถ้ามันออกมาเร็วแบบออกมาติดกันเลยเนี่ยเราจะทำให้เรารู้ว่าเนื้อหาจริงๆเนี่ยตัวพระเอกเป็นยังไงบ้างเราจะอินกับตัวละครมากยิ่งขึ้น ซึ่ง Army of the Dead ที่แซ็ก สไนเดอร์ทำเนี่ยทำให้คนดูคือดูเอาสนุกเอามันได้ แต่ดูเอาอินไม่ได้ เพราะมันแทบจะไม่อินเลยเราแทบจะไม่รู้ว่า คือเรารู้ว่าพ่อเนี่ยเป็นคนฆ่าแม่ ของนางเอก แต่นางเอกเนี่ยก็บอกกับตัวพระเอกไอตัวพ่อว่า ฉันไม่ได้โกรธแล้วแต่ฉันยังเกลียดอยู่ ฉันไม่เคยโกรธไม่เคยโกรธเลยแต่ยังมีความรู้สึกอยู่ภายในอยู่ว่านี่ สุดท้ายคนที่ทำให้ทั้งหมดตาย ก็คือตัวนางเอกนี่เอง คือเขาเข้าไปช่วย เพื่อนเขา จะบอกเป็นเพื่อนเขาก็ได้ก็เป็นผู้อพยพคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้ความจำเป็นที่ต้องเข้าไปช่วยเลยเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าช่วงเวลานั้นที่ เกิดขึ้นเนี่ย เขาไม่ได้คิดถึงทางหนีเลยเขาคิดแต่ว่าเข้าไปช่วยอย่างเดียว โดยรวมแล้วที่รอดจริงๆเนี่ย มี2คนก็คือคนที่หนีออกไปก่อนช่วงแรกกับ นางเอก ที่เหลือก็ตายหากันหมด Army of the Dead ถ้าผมจะให้คะแนนเนี่ยในความมันเนี่ยผมให้คะแนนเต็มเลย10เลยมันถ้าดูเอามันแบบไม่ต้องสนใจสาระหาเหวอะไรเลยนะ สนุกใช้ได้ แต่ถ้าดูเอาเนื้อหาเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นว่า เนื้อหา Army of the Dead เนี่ย story ถือว่าต่ำมากต่ำจนแบบต่ำเกินกว่ามาตรฐานแซ็ก สไนเดอร์ทำ ถ้าเราลองเปรียบเทียบอดีตที่เคยเห็นมานะมันจะมีการปูเนื้อเรื่อง1 2 3 4 5 6 7ออกมาทำให้แบบเนื้อเรื่องมันมีระดับขั้นตอนการเล่าเรื่อง ซึ่งนี่ระดับขั้นตอนการเล่าเรื่องนี้มันโดนตัดเร็วมากแบบโชะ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  คุณดูมันคุณดูได้ ถ้าคุณดูเอา story อย่าหวังกับเรื่องนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับรักนะครับทุกคนครับ